จะต่อยท้องไม่เอา
ไอ้ตองเลย
ถึงก็ต้องลบอ่ะโจ้จริงๆถ้าไม่ลบมึงมีเคลียร์
เอออันเมื่อกี้กูลบให้นะ
มีเคลียร์ถ้าไม่ลบให้กูอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าไอ้เหี้ยอย่าไปโปรโมทโรงเรียน อย่าไปลง YouTube เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเข้ามาวะ
เยอะเยอะ อะไรอ่ะ
เข้ายัง
ร้อยเข้าแล้ว แล้วบอกดัก
ฮะ
โชคตายกูยังอ่ะ ไม่มีเครื่อง
อันเดียวไม่อันเดียวอันเดียว
เริ่มเป็นแล้ว
รถแม่งหัก
ที่
ผมแบกล้อรถยังไงก็ไม่รู้ไอ้ห่า โอ้ยร้อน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 
ดูที่กล้องได้เลยครับ โอ้ยม้วนจะหักกันหมดแล้ว
ขอดูผลงานหน่อย
รูปก่อนรูปก่อน แจ่มเลย